สวัสดีครับพบกับหงแดงอีกครั้งอัปเดตศึกท่อน้ำไทย TKO เกียรติเพชร โปรแกรมการแข่งขันอัปเดตล่าสุดนะวันนี้ขออนุญาตโพสต์สองช่องช่องหงแดงและช่องชี้มวยเด็ด วันนี้สดจากเวทีตะวันนานะ สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบหกนาฬิกา ทางช่อง พี พี ที วี สามสิบหก ทั้งสี่คู่ที่อัปเดตในวันนี้นะคู่หนึ่งศักดิ์สุริยาศักดิ์สุรินทร์เจอกับชายสี่วอสุขสันต์ร้อยสาม วันนี้ศักดิ์สุริยามา หนึ่งร้อยสามจุดสาม ขณะที่ชายสี่มา หนึ่งร้อยสามจุดหก ฟอร์มล่าสุดนะศักดิ์สุริยาเนี่ยชนะน็อกเพชรเอกแสงทองค้าแก๊ส ส่วนชายสี่เนี่ยแพ้หนึ่งสยามสเดชพันธ์ มวยคู่นี้เป็นมวยเข่าในดีด้วยกันทั้งคู่ศักดิ์สุริยาเนี่ยสูงยาวเข่าดี ขณะที่ชายสี่เนี่ยในเหนียวแน่น วันนี้หงแดงดูว่าศักดิ์สุริยาวันนี้รูปร่างดูดีกว่า วันนี้ ได้เปรียบสรีระได้เปรียบรูปร่างเดินเสียบเดินเบียดเดินบทนะจะชนะชายสี่วอสุขสันต์ ไปที่คู่สองคู่สองหนึ่งสยามสเดชพันธ์เจอแสนไกล เดชเพชรสีทองร้อยสอง หนึ่งสยามนี่สิบห้าปีจากตรังนะขณะที่แสนไกลสิบห้าจากโคราช ฟอร์มล่าสุดของ หนึ่งสยามเนี่ยชนะชายสี่วอสุขสันต์ขณะที่แสนไกลแพ้วันผู้ใหญ่เกียรติวินัย มวยคู่นี้ทรงเดียวกันเลยเตะขวาต่อยขวา ในเหนียวแน่นแกร่งทั่วแผ่นวันนี้หงแดงชอบไปที่หนึ่งสยาม มองว่าหนึ่งสยามวันนี้นะได้เปรียบรูปร่างได้เปรียบสรีระ วันนี้ ใช้ความยาวให้เป็นประโยชน์ ขวางหน้าแทง ขวางหน้าเสียบ วางแข้งขวาวันนี้มองว่าอาวุธของหนึ่งสยามสเดชพันธ์นะ ดูดีกว่ายาวกว่าจะเบียดเฉือนชนะแสนไกลเดชเพชรสีทอง เอฟ ซี ชอบกด Subscribe กดติดตามถ้ามีโฆษณาดูโฆษณาหงแดงโดยหงแดงอยากขอบพระคุณเป็นอย่างสูง นี่คือศึกท่อน้ำไทยอัปเดตล่าสุดเลยโปรแกรมปรับเปลี่ยนวันนี้หงแดงขยับ มาอัปเดตให้ เอฟ ซี เพื่อที่ เอฟ ซี จะสามารถนำไปใช้ประกอบหน้าตู้ได้เลย ส่วนเรทราคาปรับเปลี่ยนเอาที่หน้าตู้ มาที่คู่สามขุนศึกสเดชพันธ์วันนี้เจอทหารเอกนายกเอท่าสลา หนึ่งร้อยยี่สิบ ขุนศึกนี่มา หนึ่งร้อยยี่สิบจุดสี่ นะขณะที่ทหารเอกมา หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดหก ลด หนึ่งจุดหก ขุนศึกฟอร์มล่าสุดนะแพ้เพชรนำชัยสจโต้งปราจีน ขณะที่ทหารเอกนี่แพ้พลอยขาวสสละชีพที่ช่องเจ็ด มวยคู่นี้ขุนศึกมวยขวาไฟเตอร์บูดูดันเตะขวาแรงหมัดขวาหนัก ในใช้ได้ขณะที่ทหารเอกมวยซ้ายนะ ซ้ายดีฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายในใช้ได้ วันนี้หงแดงมองว่ามวยคู่นี้นะ ชกประจำหนึ่งร้อยสิบสี่ สิบห้า สิบหกวันนี้บินขึ้นมาต่อยหนึ่งร้อยยี่สิบน้ำหนักสบายๆวันนี้หงแดงชอบไปที่ขุนศึกสเดชพันธ์มองว่าอาวุธนี่หนักแรง วันนี้สู้ได้หลักเหลี่ยมอาจจะเป็นรองนะ แต่วันนี้เดินเบียดเดินบท ดูว่าทหารเอก จะยืนระยะได้ไหมวันนี้ถ้ายืนไม่ได้เสร็จขุนศึก วันนี้ชอบไปที่ขุนศึก มาถึงคู่เอกปรับเปลี่ยน วินมรัตนบัณฑิตเจอกับดีเซลน้อยสาวดำเนินหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดวินมา หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจุดหก ขณะที่ดีเซล น้อยนะมา หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดหก ต่ำกว่าพิกัดถึง ศูนย์จุดสี่ วินเนี่ย ยี่สิบเอ็ดจากชัยภูมินะล่าสุดเนี่ยแพ้ พันศักดิ์ววรรณทวีขณะที่ดีเซล น้อยสอดำเนินเนี่ยยี่สิบห้าปีจากกบลล่าสุดแพ้มีโชคบ้างก่อกระไรยน เป็นมวยหลักเหลี่ยม ไอ คิว ด้วยดีด้วยกันทั้งคู่ วินเตะขวาต่อยขวาขณะที่ดีเซลเนี่ย อาวุธแข้งขวาหมัดขวา เข่าในโจมตีเร็วนะ มวยคู่นี้หงแดงชอบไปที่วิน มองว่าวินเนี่ยเคลื่อนไหวบ่อย ได้เคลื่อนไหวตลอดขณะที่ดีเซลเล็กพลุดพลุดโผล่ วันนี้ เจอวินเบียดบทคุณทีผมทีคุณทีผมทีดีเซลเล็กยืนระยะได้ไหมถ้ายืนระยะไม่ได้เสร็จแต่วันนี้หงแดงมองว่าดีเซลเล็กยืนระยะไม่ได้จะแพ้วินมรัตนบัณฑิตไปในที่สุด เอฟ ซี ชอบกด Subscribe กดติดตามถ้ามีโฆษณาดูโฆษณาหงแดงโดยหงแดงจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ไปดูมวยรักมวยชอบชอบที่หนึ่งชี้ชัดไปที่ศักดิ์สุริยา ศักดิ์สุรินทร์นะมวยขวาเข่าในอาชีพวันนี้ได้เปรียบสรีระได้เปรียบรูปร่างเดินเสียบเดินแทง จะเบียดเฉือนชนะชายสี่วอสุขสันต์ ชอบที่สองชี้ชัดไปที่หนึ่งสยามสอเดชพันธ์วันนี้ใหญ่ลอยกว่าสูงกว่าจะเดินเสียบเดินบทเดินเบียด วันนี้จะชนะแสนไกลได้ในที่สุด ส่วนชอบที่สามชี้ชัดมาที่วินมรัตนบัณฑิตมองว่าวันนี้เคลื่อนไหวบ่อยกว่าขณะที่คู่ต่อสู้พลุดพลุดโผล่โผล่ยืนระยะได้ไหมถ้ายืนไม่ได้วันนี้วินจะวินเนอร์สมชื่อ ชอบสุดท้ายชอบที่สี่ชี้ชัดไปที่ขุนศึกสอเดชพันธ์ มองว่าขุนศึกนี่นะหนักแรงทุกลูกวันนี้อาจจะเจอจอมเก๋ามวยซ้ายฝีมือดีอย่างทหารเอกแต่วันนี้เดินเบียดเดินบท จะชนะจะชนะทหารเอกนายกเอกท่าศาลาได้แบบสนุกนี่คือสี่มวยรักมวยชอบที่อัปเดตล่าสุดโปรแกรมปรับเปลี่ยนล่าสุด ถ่ายทอดสดทางช่อง พี พี ที วี สามสิบหก สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาที ถึง สิบหกนาฬิกา วันนี้เวลาหมดหมดเวลาก่อนจากการขออวยพรให้ เอฟ ซี หงแดงทุกคนปราศจากโรคภัยไข้โควิดอยู่ตัวไหนตัวนั้นเข้าอยู่ตัวไหนตัวนั้นชนะอย่าลืมเมื่อเข้าถูกบังเอาสองข้าง วันนี้เวลาหมดหมดเวลาขอลาไปก่อนสวัสดีครับ